ภาพผู้แก่ผู้เฒ่า ชายหญิงและครอบครัว ที่แต่งกายสุภาพท่าทีดูสำรวม สงบนิ่ง ขณะก้มกราบพระ และคล้องพวงมาลัยดอกไม้ ที่สถูปของเหล่าบรรพชนผู้กล้า ผู้เสียสละที่หลากหลาย พลเรือน ทหารบก ทหารเรือ ทหารอากาศ ที่มีความคิดและความรักที่ยิ่งใหญ่ต่อแผ่นดิน ด้วยความปรารถนาจะเห็นความเจริญพัฒนา และความผาสุกของพี่น้องคนไทยทั้งชาติ ให้เทียบเคียงอารยประเทศ อันเป็นที่มาของคณะราษฎร ผู้ก่อการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาสู่ระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ภายใต้รัฐธรรมนูญ
ก็วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะครับ ก็ทุกๆปี ก็ แปดสิบ ปีแล้วครบรอบของการเปลี่ยนแปลงการปกครองแบบประชาธิปไตยนะครับ การปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบบการปกครองแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขอยู่ใต้รัฐธรรมนูญนะครับ แล้วก็ที่นี่นะครับก็ที่วัดศรีมหาธาตุบางเขน ซึ่งเมื่อก่อนก็ชื่อว่าวัดประชาธิปไตย ก็ที่ที่เห็นก็คือว่ามันมีเจดีย์เจดีย์นี้ก็เป็นสถูปของ ผู้ที่ร่วมการเปลี่ยนแปลงที่เรียกว่าคณะราษฎรมีทั้งทางด้านสายพลเรือนนะครับนำโดย อาจารย์ปรีดีพนมยงค์แล้วก็มีมีสายทหารนะครับทหารบกทหารเรือทหารอากาศนะครับมีพระยาพหลพลวิหารเสนานะครับมีจอมพลปมีหลายๆสายร่วมกันขึ้นมานะครับแล้วก็ทุกทุกวันนี้เนี่ยนะครับตอนเช้า เขาก็จะไปที่ที่โบสถ์เพื่อไปเอาดอกไม้นะครับไปรำลึกถึงไปกราบไหว้เสร็จแล้วก็มามาที่วัดเนี่ยนะครับมาที่หน้าที่นี้นะครับก็จะเป็นเดี๋ยวมันก็จะมีลูกหลานของลูกหลานของคณะราษฎรเนี่ยนะครับก็จะมากันหรือทางด้านของประชาชนที่รักในประชาธิปไตยก็จะมากันแล้วก็ มามาร่วมสังสรรค์มาพูดคุยกันนะฮะแต่ละคนก็มาจากทุกที่บางครั้งก็จากต่างประเทศก็มากันพอมากันเสร็จแล้วก็จะมีมีพระสวดก่อนฟังพระสวดเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนก็ตั้งจิตนะครับรำลึกถึงเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ในในวันนั้นนะว่าการที่มีประชาธิปไตยหรือยังไม่เป็นประชาธิปไตยมากนักแต่ก็ว่าเกิดจากการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ยี่สิบสี่ มิถุนายน
เพื่อระลึกถึง บุปการีของเรา ที่ได้นำต้นไม้ประชาธิปไตยมาให้กับคนไทยทั้งประเทศก็ทำกันมาตั้งแต่สมัยคณะราษฎรท่านยังมีชีวิตอยู่ครับแล้วก็นี่ชั้นลูกและต่อไปก็ชั้นหลานก็จะต้องทำกันต่อไป เพื่ออุทิศ ส่วนกุศลให้กับท่านผู้วายชน
ภาพเหล่านี้จะปรากฏขึ้นทุกปีในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขน หรือชื่อเดิมว่าวัดประชาธิปไตย จะมีการทำบุญที่บริเวณเจดีย์ใหญ่ ซึ่งภายในได้บรรจุอัฐิพร้อมรายชื่อของผู้ที่ร่วมสร้างการเปลี่ยนแปลงการปกครองที่หลากหลาย ของเหล่าพลเรือน และทหารทุกเหล่า ในโบสถ์ของวัดนั้นถูกใช้เป็นสถานที่สวดมนต์ไหว้พระ เพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีของเหล่าผู้มีคุณูปการอันยิ่งใหญ่ต่อประเทศชาติ ทุกคนที่มาร่วมงานต่างยิ้มแย้มและทักทายกัน โดยจิตใจของแต่ละคนนั้นจะรำลึกถึงบรรพบุรุษและเหตุการณ์วันสำคัญทางประวัติศาสตร์ครั้งนั้น ซึ่งทุกคนได้เดินทางกันมาแต่เช้า และจากทั่วสารทิศเพื่อมารวมตัวกันประกอบพิธีดังกล่าว ทศฤทธิ์วัฒนราชถ่ายภาพ พิมพรบุญมาศรายงาน